ญาญ่าแท็กตรงถึงณเดชน์คิดถึงค่ะ อีกฝ่ายรีบคอมเมนต์คู่นี้แผ่วไม่ไหวแล้วจริงๆ ห่างแค่ไกลแต่ใจอยู่ใกล้กันจริงๆสำหรับคู่รักซุปตาร์ณเดชน์คูกิมิยะ กับญาญ่าอุรัสยาที่ถึงแม้ก่อนหน้านี้ ฝ่ายชายบินตรงไปหาถึงประเทศนอร์เวย์แต่ต้องแยกจากกันอีกครั้ง ก็ทำเอาความคิดถึงที่มีมันห้ามไม่ไหวอีกแล้ว ล่าสุดญาญ่าจึงได้โพสต์ภาพคู่ โดยต่างฝ่ายต่างก็มีรอยยิ้มที่สดใส พร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆไว้ว่า คิดถึงค่ะทำเอาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆในความน่ารักของคู่นี้ แต่เท่านั้นยังไม่พอเมื่อณเดชน์ได้เห็นก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับในทันที ทางนี้คิดถึงมากกว่านะจ๊ะคนเก่ง งานนี้เรียกความหวานได้เต็มอินสตาแกรมไปหมด ซึ่งหลายคนที่เห็นต่างเข้ามาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหวานไม่เคยแผ่วขนาดนี้ เมื่อไหร่จะถึงคิวได้ยินข่าวดีของณเดชน์ญาญ่าสักทีนะ ขอขอบคุณภาพอุรัสยาณเดชน์คูกิมิยา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ